นี่ครับเพื่อนๆที่ผมเช่าวันนี้นะครับ นี่ครับ จะมีตะกรุดนะครับ มีตะกรุดทองคำนะครับนี่ มีตะกรุดทองคำ ทั้งหมด3องค์ องค์ละพันนะครับ แล้วก็เป็นพระชุดนี่ครับ นี่ก็ชุดละพันนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาที่วัดหลวงปู่โต๊ะอีกครั้งนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ที่ผมมาวันนี้เพราะว่า มี FC ที่ รู้จักกันนะครับ อยากให้มาเช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ก็เลยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียนเชิญเจริญพรเจ้าค่ะ ร่วมบุญบูรณะโบสถ์กันเนอะคุณโยม
วันนี้ทางวัดก็กำลังเชิญชวน
ร่วมบุญเท่าไหร่ไม่ว่า
ร่วมบุญ บูรณะอุโบสถอยู่นะครับ
เอาได้นี่คุณโยมนี่คิว
จะต่างกันตรงที่ว่า มีกำไรปลดหนี้จะมีกำไรอยู่ตรงข้อขา เงินล้านจะ
อันนี้จะเป็น รุ่นใหม่นะครับล่าสุด
สีกล่องที่ต่างคือ ฝั่งเนี้ยนะครับ
ต่างกันที่ตะกรุดไงโยมสีกล่อง
เป็นตะกรุดไม่มีตะกรุดอันนี้จะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองคำทองคำคู่ทองคำเงินหนึ่งดอกทองหนึ่งดอกครับ
1,800นี่เนื้อเงินเหรอครับ
อันไหนครับใช่ครับ
1,800นี่เนื้อเงินนะครับ300เป็นเหรียญทองแดง
เปลี่ยนกันได้แบบ ได้ไหม
เหรียญนี้มีตั้งแต่ 2,500 กับ 1,000 แล้วก็600นะ
ที่ว่าหลวงปู่โตผสมกับ แล้วก็ผสม
2,500 นี่
อันนี้จะเป็นใบลาน
เนื้อนวโลหะผสม ชนวนนะครับ
โลหะเป็นใสแล้วก็มาผสม
ส่วน 1,000 นี่เนื้อสัตตะนะครับ แล้วก็มี600เนื้อทองแดงโบราณนะครับ
สีก็จะเข้มขึ้น
แบบนี้เหรียญละ400นะครับ400 นี้1,000นะครับ 1,000
ใช่ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่เองก็ได้ครับ
ส่วนเนื้อเงินนี้3,000นะครับเนื้อเงิน3,000
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนั้น3,000ครับ ใช่ครับพอดี พระอาจารย์
ขอ
ส่วนปิดตามีตะกรุดนะครับ นี่เป็นตะกรุดทองเหรอ
ใช่ครับ
ตะกรุดทองนี่1,200นะครับ ถ้าใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
อืม
อันไหนครับจัมโบ้ครับ
นี่ จัมโบ้
จัมโบ้อันนี้2,100ครับอันนี้3,000
ครับผม
อันนี้1,600ครับ
อันนี้คือเป็นทองคำใช่ไหมครับ
ใช่ครับตะกรุดทองคำครับ
1,200 นี่ก็ราคาเท่ากันเหรอครับหรือแตกต่าง
อันไหนครับ
นี่ครับ
อันนี้300ครับ
อ๋อ300ถ้าไม่มีตะกรุดนี่300นะครับ
อันนี้คือคนละขนาดกันเนาะ
อ่าคนละขนาดครับผม
อ๋อ
อันนี้จะออกเรียวๆหน่อยอันนี้จะออก ออกอ้วนๆหน่อย ตัวองค์พระจะออกอ้วนๆหน่อย ตัว ของ
อ๋อนั่นมีตะกรุด2 ดอก
เงินล้านจะออก ไม่อ้วนมาก
อืม
ไม่อ้วนมากแต่รูปทรงเขาจะใหญ่
คือคล้ายกัน
คือคล้ายกัน
ก็คือ 3,000เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
จะต่างกันตรงที่ว่า
ตะกรุด 2ดอก 3,000
ในส่วนของ
ความบวม
ใช่ครับ ในส่วนของตัวรูปมือ นิ้วมือจะไม่เหมือนกันครับนิ้วมือฝั่งนี้เขาจะใหญ่หน่อย
อืม
ฝั่งนี้จะเรียว
หมายถึงว่าขนาดเขาเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ขนาดอะคือเท่ากันแต่พอรูปร่างอะครับของตัวเงินล้านเนี่ยมือเขาจะออกใหญ่หน่อย
แต่เรา อืม
ใหญ่หน่อยคือนิ้วโป้งทั้งสองข้างจะออกใหญ่ แต่ส่วนปลดหนี้เนี่ย นิ้วเขาจะเรียว
อ๋อนี่เป็นกฎนี่
ถ้าปิดตาใหญ่ไม่มีตะกรุดเท่าไหร่หรอครับ
500ครับ
500นะครับถ้าองค์เล็ก300นี่ครับวันนี้ผมก็ มาเช่าให้ FC แล้วนะครับ นี่ครับ เป็น ตะกรุดทองคำนะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับ นี้องค์ละพันเป็นตะกรุดทองคำนะครับ เนี่ยนี่ปีอะไรนะครับ
ปี38
ปี38นะครับฝังตะกรุดทองคำด้วยนะครับ นี่ก็มาเช่าบูชาให้แล้วนะครับ สามองค์นะครับ แล้วก็แบบนี้ชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ปีอะไรเหรอครับ
ปี24
นี้ปี24นะครับเป็นชุดนะครับ นี่ก็ชุดละพันนะครับนี่ชุดละพัน มีสมเด็จเล็กๆนะครับเขาเรียกสมเด็จคะแนนแล้วก็ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ปิดตาองค์เล็กๆนะครับนี่ชุดละพันนะครับ นี่เป็นองค์ละพัน ทั้งหมดเช่าบูชาวันนี้ 4,000 นะครับ 4,000 สวยนะครับเป็นตะกรุดทองคำด้วยนะครับ นี่ก็350นี่เป็น เหมือนพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ นี้ก็องค์ละพันนะครับ ถ้า500ก็จะอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นี่ไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ปิดตาขนาดกลาง500นะครับ ไม่มีตะกรุด เล็กๆเท่าไหร่หรอครับ
500 บาท
เล็กๆอย่างนี้500นะครับ ถ้าเลี่ยมกรอบด้วย600นะครับ นี่เป็น สุดยอดแห่งพุทธคุณนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีพ.ศ. 2014 กับ 15นะครับมี4พิมพ์มีพระปิดตาพระรอดนางกวักนางพญานะครับ ก็มีหลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อ ถินหลวงพ่อขอม หลวงพ่อมุ้ยนะครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลย นี่ครับตรงนี้นะครับ600นะครับ มีปิดตามีพระรอดมีนางกวักนางพญานะครับ ถ้าแบบเลี่ยมกรอบเรียบร้อยนี่600นะครับถ้าไม่เลี่ยมนั้นองค์ละ500นะครับ
ถ้าเลี่ยมอ่ะ เพราะถ้าไม่เลี่ยมเนี่ยมันหงายขึ้นข้างบนมันกินเนื้อขึ้นข้างบน
ปลุกเสก9วัน9คืนนะครับ นี่ล็อกเก็ตชุดนี้ก็แสนกว่านะครับเป็นทองคำนะครับ เป็นทองคำ อันนี้ 15,000นะครับนี่15,000ล็อกเก็ตนะครับ ส่วนพระใบมะขามนี่400นะครับ แบบห้อยหน้ารถนี่150นะครับ
ไล่เป็นบูรอนนะปอมบูลินเลย
นั้น300นะครับ ก็ล็อกเก็ตนั้น900
อันนี้หนูคืนก่อนนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูถือ
พี่หนึ่งเหมือนผมเลยเมื่อวานเนี่ยผมยำมันอยู่
นี่เลือกไปทุกพิมพ์เลยนะครับนี่เลือกไปทุกพิมพ์
เอ้าน้ำไม่มีใครส่งน้ำมาเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ไง ไม่มีน้ำใจเลยดิ 5,000 5,000
นี่ครับเพื่อนๆที่ผมเช่าวันนี้นะครับนี่ครับ จะมีตะกรุดนะครับมีตะกรุดทองคำนะครับนี่ มีตะกรุดทองคำ ทั้งหมด3องค์ องค์ละพันนะครับ แล้วก็เป็นพระชุดนี่ครับนี่ก็ชุดละพันนะครับ วันนี้ก็มาเช่าวัตถุมงคลให้ FC นะครับ พอดีพี่แกโทรมา ให้มาเช่าวัตถุมงคลให้นะครับ ก็ วัดหลวงปู่โต๊ะก็อยู่ไกลจากผมเหมือนกันพอสมควรครับ หลังจากเช่าวัตถุมงคลแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆมากราบขอพรหลวงปู่นะครับไหนๆเราก็มาแล้วนะครับวันนี้ นะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันเสาร์นะครับ เมื่อกี้อยู่ใน ที่เช่าวัตถุมงคลคนเยอะมากนะครับคนก็มาเช่าทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับ แต่ที่ผมเช่าวันนี้ก็ถือว่าเก่าอยู่นะครับก็ถือว่าเก่าอยู่ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ ชุดละพันนี่1,000นี่1,000ทั้งหมด 4,000นะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมมาทำภารกิจนะครับ มาเช่า พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะให้ FC นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะ ไป ส่งให้นะครับ รู้สึกพี่เขาจะอยู่ที่ราชบุรีนะครับ
เรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมร่วมบุญบูรณะโบสถ์
ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลก็มากันได้นะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ
ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเท่าไรไม่ว่าราคาอยู่ที่ใจคุณโยม
รุ่นใหม่ล่าสุดก็
เรามาร่วมบุญกันวันนี
รู้สึกจะไม่เยอะแล้วนะครับ คน้ก็มาเช่า
ร่วมบุญต่อก่อบุญเติมเสริมบุญกันเอา
เรื่อยๆ เลย ราคาก็
บุญต่อบุญแบงต่อแบงใบต่อใบสละทรัพย์เพื่อมารับบุญ
ถือว่าแรงอยู่นะครับราคาแรงอยู่ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
สละบาปเพื่อมหาพบุญ